ล่าสุดทางด้านของธนาคารกรุงเทพวันนี้มีการประกาศปรับปรุงโมบายแบงกิ้งค่ะ เพื่อที่จะให้ประชาชนแล้วก็ลูกค้าเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยนะคะทางด้านของคุณปรัชนีอุยามพันธ์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าภายหลังโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพได้มีการทำการปรับดีไซน์ครั้งใหญ่เมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ล่าสุดค่ะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะยังคงให้ความสำคัญกับการเดินหน้าสร้างการรับรู้ให้กับแบรนด์อย่างต่อเนื่อง ภายใต้กลยุทธ์ Content Marketing ค่ะ ด้วยการส่งคลิปวิดีโอเพื่อสื่อสารกับลูกค้าผ่านคอนเซปต์ โมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเข้าใจคุณมากขึ้น ผ่านการจัดทำคลิปวิดีโอรวมทั้งสิ้น หก คลิปค่ะ โดยคลิปสั้นจะมีจำนวน ห้า เรื่องค่ะ เน้นสร้างการรับรู้และจดจำฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีอยู่ในโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือ Hero Video ภายใต้คอนเซปต์เหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมเพราะเข้าใจคุณมากกว่าเดิมค่ะ ปัจจุบันโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพมีฐานผู้ใช้งานอยู่กว่า สิบ ล้านราย และคาดว่าจะเติบโตเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสิ้นปีนี้ ทำให้จำนวนผู้เข้าใช้งานเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม ล้านรายค่ะ
ถือเป็นความเข้าใจนะคะสำหรับผู้ใช้บริการนะคะ ธนาคารก็พยายามที่จะออกแบบฟีเจอร์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งออกแบบวิดีโอมาให้เข้าใจง่ายนะคะ สามารถทำธุรกรรมได้สะดวกปลอดภัยง่ายดายมากยิ่งขึ้นแหละค่ะ